ที่เชียงใหม่ค่ะ จัดกิจกรรม We Love เชียงใหม่ Super Privilege เที่ยวด้วยใจไทยช่วยกัน หวังส่งเสริมการท่องเที่ยวหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายลงค่ะ เป็นภาพบรรยากาศที่ชั้นหนึ่งลานโปรโมชั่นค่ะ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดกิจกรรม We Love เชียงใหม่ Super Privilege เที่ยวด้วยใจไทยช่วยไทย ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ได้ร่วมกับกลุ่ม We Love เชียงใหม่ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ค่ะ จัดขึ้น สิบสอง ถึง สิบหก สิงหาคมเมื่อวันวันแรก จนถึงวันที่ สิบหก เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของเชียงใหม่เมื่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้คลี่คลายลงแล้วค่ะ โดยมีท่านผู้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ กงสุลกิตติมศักดิ์หัวหน้าส่วนราชการและผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
และการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะกับ We Love เชียงใหม่เที่ยวด้วยใจไทยช่วยไทยค่ะ นับว่าเป็นการรวมตัวกันของผู้ประกอบการทางด้านการท่องเที่ยวหลากหลายประเทศเลยนะคะที่มารวมกันจัดกิจกรรม ทั้งในด้านของที่พักร้านอาหารค่ะ มีสนามกอล์ฟด้วยนะคุณ หรือจะเป็นสปาค่ะ สายการบินก็ด้วยนะคะ รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ที่ได้ร่วมกันจัดทำแพ็กเกจพิเศษในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งภายในงานก็จะพบกับการจำหน่ายคูปองเงินสด ส่วนลดต่างๆนะคะที่เป็น cash voucher สินค้าและบริการจากกลุ่มของผู้ประกอบการทั่วทั้งจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ รวมถึงแพ็กเกจท่องเที่ยวในราคาประหยัดด้วย ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะคะ ก็ยังได้เชิญผู้ประกอบการจากจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็หัวหินมาร่วมเจรจาธุรกิจท่องเที่ยว แล้วก็ร่วมออกบูธสินค้าด้วยนะคะ